ละครชีวิตสุดๆ เมื่อแฟนของเรายังคุยกับอดีตคนรักเก่า โอ้โห หรือว่าบางทีแฟนเราก็ไม่ได้อยากคุยเนาะ แต่ว่าทางนู้นอาจจะแบบลำไยก็ได้หรือเปล่า วันนี้ค่ะ ใครที่โดนหัวข้อนี้ และกำลังเจอเหตุการณ์นี้ดึงดูดทำให้เราอยากรู้ความรู้สึกของเขา เขาเป็นแค่เพื่อนกัน หรือแฟนเราคิด หรือแฟนเราไม่ได้คิด หรือทางนู้นคิด หรือทางนู้นไม่ได้คิด เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดเผยโชคชะตากันนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เจ้าของแรนดอมนี้เป็นชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟประกอบไปด้วยราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ ลัคนาธนู ฟังแรนดอมนี้ไปพร้อมๆกันเนาะ ฟังหัวข้อเต็มๆนะคะ กับแรนดอมความรักในหัวข้อที่ดึงดูดคุณวันนี้นะคะ ละครชีวิตสุดๆที่แฟน ที่แฟนของเรานะคะเขายังคุยกับแฟนเก่าเขาอยู่ด้วยความรู้สึกอะไร วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ด้วยความรู้สึกอะไรนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเป็นตัวแทนหยิบให้ในพลังงานของ หัวใจคุณก่อน คุณเคยมีเหตุการณ์ไหม เราก็รักกันดีๆอ่ะ แต่อดีตของเขาอ่ะ ทำไมชอบทักมาเนาะ เออ วันนี้เราก็จะมาไขปริศนา ขอดูพลังงานในใจของคุณนิดนึงนะคะและขอดูตัวเขาสักหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คว่าราศีของเขานักษัตรของเขาคืออะไรนะคะ แต่คุณต้องจำได้อยู่แล้วแหละ เพราะเป็นแฟนคุณนี่นะคะ แต่มันก็เนาะหงุดหงิดใช่ป่ะ เออ เป็นแฟนกันแล้วแฟนเก่าห้ามยุ่ง เออ ห้ามคุยห้ามมาแบบเป็นพงเป็นเพื่อนคุณก็อาจจะรับไม่ได้หรือเปล่า ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อค่ะ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่หมายเลข เอาเรียกว่าไพ่แถวที่หนึ่งนะ ในกลุ่มของพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ โอ้โห ไพ่เดทคุณไม่ชอบ คุณรู้สึกว่าแฟนเก่าก็ควรอยู่ในที่ของแฟนเก่า เมื่อจบลงแล้วก็ต่างคนต่างล้มหายตายจากกันไปสิ ตัดกันไปเลยสิ จะมาเล้าหรือจะมาลำไย จะมาข้าวเหนียวเปียกทำไม เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณรู้สึกได้คือไพ่เดทค่ะ จบคือตัด ไม่อยากให้คุย ตอนเนี้ยถ้าคุณรู้สึกว่าแฟนของคุณยังคุยกับคนรักเก่า จะด้วยเหตุและผลอะไรก็ตาม คุณไม่อยากให้คุยเลย ไม่ต้องคุย จะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไร เป็นเพื่อนกันแล้ว ก็ไม่ต้องคุย คุณต้องการความเด็ดขาดเท่านั้น โอเค อ่ะ ขอดูใบที่สองของคุณนิดนึง คุณรู้สึกว่าณเวลาเนี้ยชีวิตของคุณต้อง move on แล้วก็ไปต่อ คุณน่ะเชื่อใจเขา แต่คุณอยากให้เขาตัดทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ตัวคุณน่ะ ฉันยังตัดได้เลย แล้วทำไมเขาถึงตัดอดีต ทุกคนมีอดีตหมดแหละ ไม่ว่ากัน แต่ปัจจุบันน่ะ ต้องตัดทิ้งให้หมดให้เหลือแต่เราสองคน แล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะไปกันต่ออย่างไร เพราะยังไงซะ คุณก็ไม่ยอมถอยอยู่แล้ว คุณอยู่ในจุดที่ถูกต้อง และเป็นคนปัจจุบัน คุณก็จะไปต่อในปัจจุบันนี้เหมือนกัน เอาแหละคุณเด็ดขาดคุณชัดเจนแล้วคุณไม่ยอมคนด้วย ไปดูใจแฟนคุณหน่อยไหมอ่ะเดี๋ยวดูใจแฟนเดี๋ยวเราจะเปิดคนคนนั้นด้วยเธอ ว่า หนุ่มคนนั้นอ่ะสาวคนนั้นนะเพราะมันอยู่ที่ว่าใครดูคลิปนี้เนาะคนที่คนที่อดีตคนเขาอ่ะเขากำลังคิดอะไรเดี๋ยววันนี้เรารู้กันนะเอ๊ะเราดูดวงกันแบบเหมือนสไตล์เมาส์มอยนินทานะเออดูดวงกันยังไงเนี่ยอ่ะ ตัวเขานะคะตัวเขามองว่า โอ้ยเขาเป็นคนน่ารักเนาะเขาได้โล่เลยแหละได้โล่รางวัลจากเพื่อนๆเลยนะเป็นคนโกรธใครไม่เป็นนะเป็นคนขี้สงสารเป็นคนเห็นอกเห็นใจ นะคะใจดีได้โล่เห็นอกเห็นใจได้โล่เออประมาณนั้นนะ Nine of Cup นะคะเป็นคนที่ไม่อยากให้ใครต้องเสียใจถึงแม้จะเลิกกันแล้วแต่ถ้าเขาคนนั้นยังรู้สึกเสียใจก็คือจะปลอบประโลมแบบนี้นะคะเขาใจดีได้โล่เออสุภาพบุรุษได้โล่เออนะคะเป็นคนที่มีแต่พลังงานบวกไม่อยากให้ใครต้องมานั่งเสียใจ เพราะฉะนั้นคนอย่างแฟนคุณอะ เพื่อนจะชอบตรงไหนรู้ปะเวลามีอะไรอะจะกลายเป็นเหมือน ขยะในท้องพระโรงอะเออถังขยะคือทุกคนก็อยากจะมาระบายกับเขาจะมาพูดคุยกับเขาเพราะเขาเป็นคนน่ารักเขาจะเข้าอกเข้าใจช่วยได้ช่วยเห็นอกเห็นใจโอ้โหทุกคนบอกเลยว่าคนนี้มันดีจริงๆเธอเขาชมแฟนเธอว่าดีนะ ทำไมเธอจะต้องให้เขาตัดนู้นตัดนี้เออนะ มาเดี๋ยวเราเข้าการพยากรณ์นะคะ พยากรณ์วาสนาอเมซโลจะเรียนนี้การพยากรณ์ในที่เป็นภาพรวมไม่นำดวงของใครมาตั้งนะคะดังนั้นแม้ว่าจะสมพงษ์สัมพันธ์กับของคุณก็อย่าเพิ่งนำไปเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจชีวิตของคุณนะคะแนะนำนะถ้าอยากจะรู้เป็นตัวเราจริงๆนะคะใช้วันเดือนปีเกิดแนะนำมาพูดคุยเป็นการส่วนตัวนะคะหรือถ้าใครนะคะสนใจอยากเรียนไพ่ยิปซีพื้นฐานหมอดูไรเดอร์เวทนะคะไพ่เจ็ดสิบแปดดอประตูชีวิตหรือสนใจเรียนไพ่ยิปซีระบบตีปัจจะนะคะลูกดิ่งแพนโดรัมนะคะลูกดิ่งมหัศจรรย์ในการออกคำพยากรณ์ของคนโบราณนะคะก็สามารถที่จะสอบถามมาได้นะจัดกลุ่มหรือเรียนออนไลน์นะคะหรือเรียนเดี่ยวได้เลยนะ ทีนี้ถ้าทุกคนยังไม่มั่นใจนะคะนักพยากรณ์มีคู่มือก็สามารถนำคู่มือไปเปิดใจลองอ่านดูก่อนนะคะ ใช้วิจารณญาณฟังเพื่อความเบิกบานบันเทิงใจนะ มา บางคนอาจจะเจอเหตุการณ์นี้แล้วมันจบไปแล้วก็ได้นะเออหรือบางคนกำลังเผชิญอยู่กับเรื่องของคนเก่าเข้ามาวุ่นวายในพลังงานความรักของคุณทั้งคู่ก็จะถูกคลิปนี้ดึงดูดมาแม้ว่าคลิปนี้จะสร้างผ่านไปนานแล้วก็ตามผ่านไปกี่ปีก็ตามแต่ทำไมคุณถึงเพิ่งมาเจอในครั้งแรกก็ถือว่ามันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะให้คำตอบคุณนะคะเอาละค่ะ เราจะเช็คแล้วนะคะ เราจะมาดูใจแฟนคุณแล้วนะ แฟนของคุณจะต้องเป็นคนราศีนี้หรือนะหรือนะนักษัตรนี้ตรงอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เพราะเราจะอ่านใจแฟนคุณแล้วว่ารู้สึกอย่างไรทำไมถึงตัดคนคนนั้นออกจากชีวิตไม่ได้นะคะ เขาเป็นคนที่เกิดราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎค่ะ ราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมนะคะ นักษัตรต่อเนื่องค่ะ เป็นคนที่เกิดปีโอ้นักษัตรนะคะ ปีชวด ปีกุล ปีวอก ปีระกา ปีมะเสง และปีขาลค่ะ นี่คือนักษัตรของเขาตรงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะ หรือตรงสองอย่างนี่คือ Amazing แล้ว ถือว่าเป็นพลังงานมหัศจรรย์มากๆ ตรงสองอย่างเลย มันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าคลิปนี้เราเจอด้วยความบังเอิญ และคลิปนี้กำลังจะบอกเกี่ยวกับเรื่องราวของแฟนเราหรือเปล่า เออ หรือเปล่าก็ต้องฟังให้จบนะคะ เมื่อคุณได้พลังงานจนครบแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคือจริงๆแล้วไพ่ขึ้นมาในตำแหน่งของพลังงานที่เป็นความอ่อนไหวสองพลังงานเกิดขึ้นในตำแหน่งสองแถวแรกเลย อ่า สองใบแรกเลย นั่นหมายถึง คนหนึ่งที่ถูกความรักพังทลาย คนหนึ่งความรักพังทลายไปแล้วคือใบนี้ แล้วขึ้นมาเป็นใบที่หนึ่ง นั่นหมายถึงพลังงานนี้ยังตัดไม่ขาด ไม่ใช่แฟนคุณตัดไม่ขาดเนาะ เขาตัดคุณไม่ขาด ตัดตัดแฟนของคุณไม่ขาดนะ อดีตคนเก่าของเขาอะตัดแฟนคุณไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ไม่ได้ชอบพฤติกรรมแบบนี้ คุณไม่ได้ต้องการให้คนเก่ามาคุย เพราะคุณไม่รู้ว่าแฟนคุณจะใจอ่อนไหม แฟนคุณจะกลับไปหรือเปล่า เขาต้องการอะไร ทำไมจะต้องมาโทรหาแฟนเราดึกๆดื่นๆคือและบางครั้งดูเหมือนแฟนเราอะร้อนรนลุกลี้ลุกลนหรือเป็นห่วงเป็นใยหรือเหมือนกับกระวนกระวายใจในเวลาที่คนคนนั้นอะดูอ่อนแอหรือดูมีปัญหาหรือดูมีอุปสรรค และสิ่งหนึ่งที่มันทำให้คุณดูน่ากลัวจนเป็นราชินีดาบก็คือคุณมักจะใช้คำพูดที่แรงและคุณต้องการคำเด็ดขาดแต่แฟนของคุณก็บอกว่าไม่มีอะไรแปดดาบค่ะคุณรู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านี้มันไม่จบไม่สิ้นนะมันพัวพันแล้วมันก็วุ่นวายมากๆแล้วแล้วใจของคุณมันก็ร้อนรนมันไม่สามารถหาทางออกได้ในเวลานี้นะคะมันรู้สึกมืดแปดด้านไปหมดทำไมอ่ะในเมื่อเลิกกันแล้วทำไมไม่จบจบขาดขาดกันไปและคุณก็รักแฟนของคุณด้วยนะคะในขณะเดียวกันคุณก็ยื่นคำขาดกับเขาให้ชัดเจนกว่านี้นะคะและในขณะเดียวกันคุณก็กลัวว่าจะเสียเขาไปนะทีนี้มันเหมือนกับว่าเอาพูดตรงๆเลยนะ ถ้าให้พูดนะไพ่แค่สองแถวเนี่ย มันเหมือนว่าคนคนนั้นน่ะตัดใจจากแฟนคุณไม่ได้นะคะ คนในอดีตของเขา และ เหมือนอยากจะให้ย้อนวันเวลากลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันใหม่ กลับมาเข้าอกเข้าใจ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็เข้มแข็งเสียเหลือเกิน ยื่นคำขาดนะคะ แล้วก็ดูจัดการชีวิตได้ดี และเหมือนเขาเล่นบทโศกาอาดูร เล่นบทอ่อนแอ สะเทินน้ำสะเทินบกไม่ได้เลย แต่ตัวคุณเนี่ยลุยน้ำลุยป่าลุยไฟได้หมดเลย นั่นจึงหมายความว่าคุณกำลังอยู่ใน part ที่เข้มแข็งมากๆ แต่อีกคนกำลังอยู่ในจุดที่อ่อนแอสุดๆ ต้องมีใครสักคนมาช่วย นี่คือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า พลังงานตอนนี้คือเหมือนเขากำลังแฟนของคุณน่ะ ก็คือคนกลางกำลังแบ่งรับแบ่งสู้ ความถูกต้องเหตุและผล ความเป็นห่วงอย่างพอเหมาะ คือแฟนคุณก็รู้นะ อืม ว่าอะไรควรหรือไม่ควรทำ แต่ณเวลานี้คุณรู้สึกกังวลใจ คุณรู้สึกความไม่แน่นอนในตัวเขา แล้วคุณก็เริ่มไม่มั่นใจในตัวแฟนของคุณแล้ว แม้ว่าทุกคนจะบอกแฟนเธอดีนะ แฟนเธอไม่นอกใจหรอก เขาเป็นคนดีมากๆ แต่ตัวคุณก็ไม่ได้ไว้ใจคนคนนั้นที่คิดจะกลับมาหาเขาเลย ก็คืออดีตของเขานั่นเอง ตอนนี้กลายเป็นว่าตอนแรกไม่ไว้ใจยายคนนั้นนะ ไม่ไว้ใจคนนั้นที่เป็นอดีต ตอนนี้เริ่มไม่ไว้ใจแฟนเราแล้ว และตอนนี้เราเริ่มรู้สึกหงุดหงิดจนบอกไม่ถูกแล้ว อืม มันเป็นแบบนี้แล้วอะ มันจะบอกว่าเดี๋ยวมันก็จะกลายมีคำพูดว่าเธอบ้าไปหรือเปล่า เออ เธอคิดมากไปหรือเปล่า เธอหาอะไรทำเถอะมันไม่มีอะไร แต่ว่าการกระทำกับพฤติกรรมบางอย่าง แล้วก็คำพูดมันสวนทางมันตีกันไปหมดเลยจนคุณรู้สึกว่าอันไหนจริง อันไหนคือความชัดเจนกันแน่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดทั้งสองมุมมองเลยนะคะ เราจะเปิดดวงเขาคนนั้นก็คือคนกลางแฟนคุณนั่นแหละ แล้วจะเปิดคนที่ แม่ ไม่รู้จักจบจากสิ้นว่าเขาคิดอะไร ก่อนอื่นเราจะเปิดใครก่อนดี โอเค เราเราเปิดตัวของคนของเราก่อนนะคะ เป็นสิ่งที่ใกล้ตัว เป็นพลังงานที่เราเข้าถึง ระหว่างนี้คุณอธิษฐานจิตได้เลย เอ่ยชื่อเขาในใจค่ะ เมื่อราศีตรงหรือนักศาสตร์ตรงแล้ว แสดงว่าพลังงานคลิปนี้ต้องการให้คำตอบคุณหรือเปล่า ดังนั้นคุณอธิษฐานได้เลย เราไปดูใบแรกกันนะคะ พลังงานของความแห้งแล้ง แฟนของคุณน่ะ จริงๆแล้ว ในมุมมองตอนนี้แฟนคุณก็เครียดนะคะ แล้วก็ทุกข์ใจพอสมควร แล้วรู้สึก อืม มัน มันไม่มีชีวิตชีวา แสดงว่าเขาคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ คิดมากเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบนี้ คิดมากเกี่ยวกับตัวคุณที่กำลังยื่นคำขาด ซึ่งเขาเข้าใจคุณมากๆนะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตของเขาไม่มีความสุข แต่เขาก็รู้ตัวนะคะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่มากพอ มีคุณธรรมในใจมากพอ มีศีลธรรมมากพอ ที่จะต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะ และก็ต้องมองสิ่งที่เป็นปัจจุบันที่สุด ดังนั้นณเวลานี้ ปัญหาเครียดๆหลายๆอย่างที่มันมาจากเรื่องราวเหล่านี้ อืม จากคุณไม่พอใจคนเก่ามาคุย ตัวเขาเป็นคนกลางเริ่มรู้สึก เออ เขาก็รู้สึกไม่มีความสุขแหละ แต่เขามองว่าตัวเขาอ่ะมีตรงไปตรงมาแล้วนะ ชัดเจนแล้วก็เด็ดขาด คำพูดเขาคำไหนคือคำนั้น ถ้าเขาบอกว่าไม่มีอะไรคือไม่มีอะไรนะคะ ในความคิดของเขาอ่ะ เขามองว่าตัวเขาอ่ะ ค่อนข้างมีคุณธรรมมากพอนะคะ The Lover ค่ะ เขาเป็นคนที่มันอาจจะต้องใช้คำว่าถ้าคุณมองย้อนกลับไปในอดีตของเขา กว่าจะมีวันนี้ที่คุณได้คบกับเขา เขาก็อาจจะผ่านเรื่องราวที่มีประวัตินะคะ เรื่องของการมีความรัก ซึ่งอาจจะไม่ใช่คนเดียว สองคน สามคน ก็อาจจะมีเส้นทางความรัก แต่ทุกครั้งที่ผ่านมาเขาก็มองว่าความรักของเขาเป็นสิ่งที่สวยงามมาโดยตลอด และเขาก็ไม่เคยลืมคนรักเก่าของเขาเลย เพียงแต่ว่าจะติดต่อไม่ติดต่อ หรือจะโกรธกันเกลียดกัน แต่วันนึงจะมาติดต่อเขาก็ยินดีคุยด้วย เพราะเขารู้สึกว่าเราจะโกรธกันทำไม เราจะมานั่งทะเลาะกันทำไม เออ ก็มีอะไรก็คุยกัน มันอยู่ที่ว่าความรู้สึกของเขาอ่ะ มันไม่ได้รักแล้วอ่ะ มันจบไปแล้วเท่านั้น แต่การจะพูดคุยกัน เขามองว่ามันไม่เห็นจะมีอะไร มันก็แค่มนุษย์คุยกับมนุษย์นะ มันแค่คนเคย เคยคบกัน แต่ตอนนี้สถานะนั้นมันจบแล้ว ตอนนี้เราก็แค่เราคุยกันในบางเรื่องเท่านั้นเองนะ ซึ่งเขาก็มองเป็นแบบนั้น เขารู้ว่าช่วงเวลานี้เขาทำให้คุณไม่สบายใจและก็ทุกข์ใจนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคือเขาก็ยังรัก King of Cup นะคะ เขารักคุณ และเขามองว่าคุณเนี่ยคือคนที่เป็นปัจจุบันของเขา และเขาก็รู้อีกว่าคุณกำลังรู้สึกย้ำ ย้ำใจ ย้ำคิด ย้ำทำ ย้ำคำถาม ถามเขาซ้ำๆวนๆ เกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ เขาก็ยังอยากจะบอกคุณว่าเขารักคุณที่สุด แล้วอยากให้คุณมั่นใจในศักยภาพ ไพ่เขาได้ไพ่จักรพรรดิเอ่ย ได้ไพ่ราชาเอ่ย นั่นหมายถึงเขาจะโกหกคุณทำไม เขา ไม่ใช่คนที่จะพูดโกหกคุณนะ เขาอะมีศักดิ์ มีสี มีเกียรตินะ และเขาสิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณคือเขารักคุณก็คือรักคุณ คุณคือ the lover คุณคือคนที่ใช่ แต่ถามว่าคุณเป็นคนที่ใช่ทุกคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตในฐานะคนรักแล้วจบกันไปแล้ว ก็คือทุกคนก็คือมาในจังหวะความทรงจำที่ดีและใช่หมด จะไปกันไม่ได้สุดท้ายมันก็คือเพื่อนกันนะ ในมุมมองของเขาที่จบด้วย King of Cup เขามองว่าทุกคนก็เป็นมิตรภาพนะคะ ขอดูเขาต่อไปนะคะ เขาเป็นคนที่ ห้อมล้อมไปด้วยเพื่อน แล้วอาจจะมีเพื่อนที่เป็นเพศตรงข้ามกับเขาค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ เพราะเขาเป็นคนใจดี อบอ้อมอารีเห็นอกเห็นใจ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเพื่อนอยู่แล้ว ดังนั้นเพื่อนเขาจึงมีหลากหลายเพศนะคะ แอล จี บี ที เอ่ย ผู้ชายผู้หญิงนะคะ ต่างวัยนะคะ แล้วทุกคนก็รู้สึกดีใจที่ที่ ที่เขามีแฟนนะคะ แล้ว แล้วทุกคนก็รู้สึกแบบว่า เออ คุณน่ะโชคดีที่ได้ผู้ชายคนนี้ หรือได้คนคนเนี้ยเป็นแฟนนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขากำลังรู้สึกว่า ความรักของเขากำลังจะมีปัญหา กำลังจะพังทลาย เขาคงจะต้องชัดเจนเพื่อให้คุณน่ะสบายใจนะคะ เขาจะต้องชัดเจนเพื่อให้คุณสบายใจ เขาอาจจะต้องเด็ดขาด แล้วพูด พูดกับ กับคนเก่าของเขาให้น้อยลงที่สุด แล้วสื่อสารกับคุณให้ชัดเจน แล้วก็ทำตามที่คุณต้องการ เพราะว่าเขาไม่อยากเสียคุณไปนะ ไม่ ไม่อยากเสียความรักความสัมพันธ์ไป เขารู้ว่าตัวคุณน่ะกระวนกระวายใจ แล้วก็ไม่สุข ไม่สุขใจสักเท่าไหร่ แถมอาจจะมีเช็คเขาตามสืบหรือตามเช็คตามส่องเขาอยู่นะคะ แล้วคุณก็กินไม่ได้นอนไม่หลับหรือทุกอย่างมัน มันเต็มไปด้วยพลังงานลบไปหมด เขารู้สึกได้ แล้วเขาก็เป็นห่วง แล้วเขาก็รักคุณ เขาอาจจะสิ้นสุดหรือทำตามที่คุณต้องการ โดยการไม่คุยกับคนเก่าของเขาก็ได้ เพื่อที่จะรักษาตัวของคุณเอาไว้ให้อยู่กับเขานั่นเอง นั่นหมายความว่าเขาอะอยู่กับปัจจุบันค่ะ เพียงแต่ว่านิสัยของเขาเนี่ย มันไม่ใช่แค่แฟนเก่านะ มันเป็นกับเพื่อนด้วย เออ เขาเรียกกับเพื่อนเขาก็เต็มที่ไปหมดนะคะ ใครพึ่งพาได้ช่วยได้เขาก็เต็มที่ไปหมด มันไม่ใช่แค่คนเก่าของเขา และถ้าคุณรู้ให้ดีว่าบางทีการรับสายของเขามันก็ไม่ใช่คนเก่าซะทีเดียว มันก็เป็นเพื่อนเขาหลายๆสายด้วยที่เขาแบบ เออ มีอะไรให้ช่วยอารมณ์ประมาณนี้ ทุกคนถึงได้บอกว่าแฟนคุณเป็นคนดีไง เป็นคนน่ารักไง อ่ะ เมื่อแฟนเราไม่ได้คิดอะไร แล้วแฟนเก่าเขาล่ะ ที่ขยันเข้ามาคุยอะ คิดอะไรไหม คิดอะไรกับแฟนเราไหม เราจะได้ตั้งรับได้เนาะ ใบที่หนึ่งค่ะ อู้ เขาก็ move on นะ แล้วเขาก็ปรารถนาดีต่อกันไปแล้วนะคะ อืม เหมือนเขากำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก็เลยอยาก เรารู้สึกว่าอยากจะปรึกษากับแฟนคุณมากกว่า นะคะ เขามีพลังงานที่เป็นพลังงาน ที่ดีนะ แสดงว่าเรื่องที่เขาคุยกันอยู่ตอนนี้ที่เขาคุยกันบ่อยมากขึ้นเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องราวของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือแฟนเก่าเขาอาจจะต้องเดินทางไปต่างประเทศ หรือกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็อยากปรึกษากับแฟนคุณก็ได้ จึงทำให้ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่แฟนคุณอ่ะเหมือนคอยเป็นที่ปรึกษา แต่ไม่ได้หมายความว่าจะกลับไปรัก เป็นเหมือนที่ปรึกษาให้ ให้เขาได้ตัดสินใจอะไรมากกว่านะ อืม น่าจะเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษาในมุมมองของมิตรภาพ ช่วยอะไรได้ก็ช่วยนะคะ กับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคนเก่าของเขา แสดงว่าคนเก่าของเขาจะมีรอยต่อที่กำลังมีจุดเปลี่ยนของชีวิตค่ะ เขาคงหันไปหาหรือปรึกษาใครไม่ได้นอกจากแฟนคุณนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นเคยเป็น แหละ อารมณ์นี้ เขาจะเดินทางไกลนะคะ เหมือนพลังงานของเขาจะเริ่มต้นใหม่ไปต่างประเทศเลย หรืออาจจะเริ่มลงเรียน เริ่มเปลี่ยนชีวิต เริ่มลงทุนทำธุรกิจ หรือคือจะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับชีวิต สิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกได้ก็คือ เขาปรึกษาแฟนคุณนั่นแหละนะคะ น่าจะเป็นคนที่เขาไว้ใจได้ ซึ่ง ก็อย่างที่บอกนะคะ มันไม่ใช่แค่เขาคนเก่านะ เพื่อนก็ปรึกษาเขาทั้งนั้นน่ะ แฟนคุณน่ะ ยิ่งกว่าห้องสมุดอีกนะคะ ดาบหนึ่งค่ะ เขาจบกันแล้วอย่างเด็ดขาดจริงๆนะคะ และเมื่อคุยเรื่องราวการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การลงทุน การ ใช้เงินอะไรช่วงเวลานี้ การเดินทางไปไกลแสนไกลอีกครั้งของอดีตคนรักของเขาอะนะคะ และเมื่อคุยกันจบแล้วครั้งนี้มันก็คือการขาดขาดกันละ ก็คงจะไม่มีการพูดคุยหรือติดต่อ ก็จะเป็นช่วงเวลานี้เท่านั้นนะคะ ไพ่สื่อสารดาบหนึ่งคือตัดฉับและ พอคุยจบนะคะ เคลียร์ในสิ่งที่เขาต้องการพึ่งพาตัวแฟนคุณน่ะ มันก็จะจบแล้วนะคะ เพราะเขามองว่าแฟนคุณเป็นคนเก่ง มีศักยภาพและช่วยเหลือเขาได้ เขาต้องการคำแนะนำเพียงเท่านี้ ไพ่ห้าใบไม่ได้มีพลังงานของความรัก ไม่มีพลังงานการกลับมารัก การขอมาเริ่มต้น การลำไยอย่างที่เรารู้สึกได้นะคะ ด้วยความหึงหวงเราอะแหละนะคะ แต่ณตอนนี้เขาแค่อยากคุยเรื่องของการเริ่มต้นใหม่เท่านั้นเอง และเขาก็คงจะคุยกันน้อยลงไปเรื่อยๆค่ะ แฮงแมนค่ะ มันเป็นสิ่งที่เขาคุยค้างกันไว้นะ ในหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงเวลาที่เขาคบกันค่ะ อาจจะหมายถึงว่าถ้าเลิกกันฉันคงจะไปเมืองนอกแล้วนะ ฉันจะทำนู่นทำนี่ คือมันคนที่รู้ดีที่สุดก็คงจะเป็นคนคนนั้นก็คือแฟนคุณอะในช่วงเวลาหนึ่งที่เขายังอยู่ด้วยกันน่ะนะคะ มันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่คุยค้างเอาไว้ ก็คงจะมีการเคลียร์ให้มันจบกันด้วยนะคะ อะไรที่ติดค้างต่อกันก็จะได้เคลียร์ไป หรือต้องการความรู้ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ สุดท้ายเขาก็จะคุยกันน้อยลง ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาแค่คุยในสิ่งที่ค้างคาใจนะคะ ตัวแฟนของคุณนะคะ ก็คุยแล้วก็ค่อนข้างมีระยะห่าง คุยในสิ่งที่เกี่ยวพันกับการดำเนินชีวิต สิ่งที่เขาเอ่ออยากขอความรู้และความแนะนำ และอาจจะมีเรื่องของการช่วยเหลือบ้างนะคะ บางคนก็แฟนของคุณอาจจะช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองหรือ เอ่อ องค์ความรู้อะไรเพื่อให้เขาได้ไป ไปมีชีวิตใหม่ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ และการเริ่มต้นนี้มันน่าจะใกล้สิ้นสุดใกล้กันที่จะเลิกคุยกันแล้ว หรือคุยกันน้อยลงแล้วนะคะ เพราะว่า เขาเริ่มเปลี่ยนชีวิตไปแล้วด้วยนะคะ ความกังวลใจทุกอย่างมันกำลังจะคลี่คลายค่ะ มันกำลังจะจางหายไปนะคะ และมันก็จะไม่ทำให้คุณต้องมาเจ็บหัวใจอีก เจ็บกับความรู้สึกแล้วรู้สึกถึงความระแวงแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวแฟนของคุณรู้ดีที่สุดจึงรักษาระยะห่างของความสัมพันธ์ และเขาแล้วคนเก่าของเขาตอนนี้ต่อให้รักแค่ไหนก็ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมกับแฟนคุณได้แล้วเป็นห้าดาบแล้วค่ะ จิตวิญญาณชีวิตความรักและความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิม มันเหลือแต่ว่าเราคุยอะไรกันค้างไว้มีมันมีแต่แต่เรื่องของน้ำใจที่ช่วยให้ ให้อดีตคนรักของเขาผ่านช่วงนี้ไป แล้วก็ให้คำแนะนำอะไรไปก็เขาก็ให้ไป ซึ่งแสดงว่าณเวลานี้ เรามีเราไม่ผิดที่คุณจะหึงหวง เราไม่ผิดบอกตัวเองเอาไว้นะคะ เขาก็ไม่ผิด เพราะเขามีเขาชัดเจนว่าเขาไม่กลับไปแน่นอน แต่เขากำลังให้ ให้การช่วยเหลือนะคะ อดีตคนรักของเขา และอดีตคนรักของเขาก็ไม่คิดกลับมาเช่นเดียวกัน อดีตคนรักของเขาก็ปรารถนาที่จะ move on และไปต่อเพียงแต่ว่ามันยังมีเรื่องที่เราเอ่อที่เขาสองคนคุยกันค้างกันอยู่ และเขาก็คุยกันในฐานะของ เพื่อนคนหนึ่งและดาบหนึ่งนะคะเกิดขึ้นนะคะนั่นหมายถึงจากนี้ไปเขาจะคุยกันน้อยลงและน้อยลงมากๆค่ะเป็นแค่เพียงช่วงเวลานี้ที่คุณจะต้องผ่านมันไปนะคะนี่คือพลังงานในแรนดอมนี้ฟังแล้วก็สบายใจ แล้วเราก็รู้สึกได้ว่าแฟนเรารักเรารักเราที่เป็นเราแล้วก็รักเราในเวลาปัจจุบัน นะคะดังนั้นขอให้คุณมั่นใจในตัวเองเกรี้ยวกราดให้น้อยลงนะคะแล้วก็เอาอกเอาใจโรแมนติกกันให้มากๆนะคะเชื่อว่าจากนี้ไปคุณจะมีความสุขค่ะหวังว่าถ้าคลิปนี้ทำให้คุณมีความสุขกดปุ่มนะคะกดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ใต้กรอบนี้หรือแชร์คลิปนี้เป็นพลังงานค่าครูปรารถนาให้ผู้แชร์ผู้ฟังผู้ติดตามจนจบคลิปนี้ได้รับพลังงานดีๆแฟนรักแฟนหลงนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ